อันนี้ได้เลยมา
จ้ะ เกลี่ยได้เลยต้องเกลี่ยรอบๆนะอย่าลืมนะหกแล้ว
เดี๋ยว
แรงๆกดแรงๆมีแรงเท่าไหร่กดให้หมดรอบๆรอบๆ ไปดู YouTube บ้างป่ะเนี่ย
ใช่
เห็นไหมเห็นหนูไหม
ไม่เห็นนะ
อ้าวเวียนกรรม
หนูไม่รู้จักช่อง
ช่อง ร้านนี้ให้ทำเอง พิมพ์ว่าร้านนี้ให้ทำเองปุ๊บขึ้นเลย ขึ้นหน้าหนูมาเลย
คนที่ทำเองถึงจะลงช่องได้เหรอ
ฮะ อะไรนะ
คนที่ทำเองถึงจะลงช่องได้เหรอ
ก็คนไหนเข้ามาทำก็ลงช่องหมดเลย บางคนก็ทำครั้งแรกก็ไม่สวย ก็ลงเดี๋ยวลุงช่วยตรงนี้ อันนี้มันหนา ถ้าหนาเราก็จะม้วนยาก ตอนนี้เราช่วยกัน สามัคคี สามัคคีคือพลัง คอยม้วนนะ ใกล้ละ
เออรอแป๊บนึงนะ
อันนี้อันนั้นมันใหญ่ เอ้ารีบม้วนจัง เออสวย work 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 เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวจะชนแล้วมันก็จะไม่สวย
อันเนี้ยมันละลายแล้วอะ
ไม่อันนี้อย่าพึ่งต้องเอาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มันยังไม่แข็งหรอก
สอง
สวยไปสอง อันนี้ลุงบี้คืนแล้ว เราก็ต้องดันมาฝั่งนี้
นี่มันไม่ต่อ
นะมันไม่ต่อกัน
ไม่สวยอันนึงละ
เออ แต่ถือว่าโอเคนะ สวยอยู่
มาสเตอร์เคบับมาขายได้แต่กาแฟไม่เคยขาย
แล้วหมาล่า
เยี่ยมไปเลย
หมาล่าไม่ได้
ทำไมอ่ะถาม
ก็ได้เคบับมันเหม็น เขาบอกว่าเคบับมาได้เขาบอกเขาชอบกินด้วยตรงนั้นไม่มีเคบับขาย
เออแล้วหมาล่าเขาไม่ให้หรอหมาล่าไม่ให้หรอ
ฮะ มาสเตอร์มีของหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเคบับอ่ะก็เหลือแค่เราลงทุนซื้อของ
มี ใช่ซื้อวัตถุดิบ
แค่นั้นเขาบอกว่า16,500 บาทก็คือวางเงินอ่ะ10,000แล้วก็ ค่าเช่าล่วงหน้า6,500แค่นั้น เดือนยา1 ปี โอเคไหม
เดี๋ยวก่อนขอคิดแป๊บหนึ่ง หมาล่าไม่ให้จริงเหรอ
อุ้ยร้อน ฮะ
หมาล่าไม่ให้จริงเหรอ
ไม่ได้ มันเหม็น ไม่ต้องหมาล่าหรอกมาเซอร์ขายไอเคบับไปก่อนถ้าเกิดว่าเราขายดีอ่ะเราลองมาขายหมาล่าเพิ่มแล้วก็ค่อยคุยกับเขาเพิ่ม ก็เหมือนมิวก็ไม่ได้บอกว่าหนูขายโค้กขายน้ำนะหนูก็จะคือจะเอามาขายเลยเพราะไม่ด่าเอาหรอกเพราะว่ามันก็แค่น้ำโค้กกับน้ำเปล่ามาเซอร์
เคบับ อืม อืม หมาล่าเราไปเสริมแล้วเราใช้เตาไร้ควัน
คือน้ำโค้กอ่ะ เราขายแบบเป็นกระป๋องไปเลยไม่ต้องมีน้ำแข็งเข้าใจไหม เพราะว่าไอ้ตู้เย็นมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมมันต้องใส่ของแบบพวกผัก
ไก่อืม
ถูกไหมหรือว่ายังไงหรือมาเซอร์จะเอามาจากบ้าน นะมาเซอร์
หลักเลยค่ะ
มาเซอร์มีตู้ไหมตู้เย็นอ่ะเออ
มี มี
คือเราขายเป็นแบบขวดไปเลยไม่มีน้ำแข็งอ่ะ นึกออกไหม
เข้าใจ
ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งคือเป็น